ครับนักเรียนชั้นม สาม ที่รักทุกคน วันนี้เราก็พบกันในวิชาภาษาไทยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะฮะ การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ในเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนะครับ สาระสำคัญหรือความคิดรวบยอดนะครับ ความหมายของคำมีทั้งความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยคำที่มีความหมายโดยนัยคือคำที่มีความหมายไม่ตรงตัว อย่างเช่นสำนวนไทยนะครับ เป็นคำกล่าวที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ มาดูตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนสามารถวิเคราะห์วิจารณ์และประเมินเรื่องที่อ่าน โดยใช้กลวิธีเปรียบเทียบเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ยิ่งขึ้น จุดประสงค์ก็บอกว่า บอกความหมายโดยนัยจากข้อความที่อ่านได้ เขียนประโยคที่มีความหมายโดยนัยได้ บอกความสำคัญของการเข้าใจความหมายโดยนัยได้ คำที่มีความหมายโดยนัยและโดยตรง เรามาดูความหมายก่อนนะครับ คำที่มีความหมายโดยตรงก็คือคำที่มีความหมายที่ใช้ตามปกติในภาษาในภาษาไทยนะครับ ความหมายตรงๆ ตามที่เราได้สื่อสารที่เราได้พูดได้คุยได้เขียน ต่อไปความหมายโดยนัยก็คือความหมายของคำที่ไม่ใช่ธรรมดาแต่เป็นความหมายในเชิงเปรียบเทียบนะครับ ในเชิงเปรียบเทียบหรืออุปมานั่นเอง เรามาดูตัวอย่างคำนะครับ คำความหมายโดยตรง แล้วก็ความหมายเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งความหมายเชิงเปรียบเทียบก็คือความหมายโดยนัยนั่นเองนะครับ ความหมายที่แฝงเข้ามานะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าหิน ความหมายโดยตรงก็คือก้อนหิน ยกยกเป็นประโยคขึ้นมาว่าเขาขว้างก้อนหิน ก็คือหินตัวนี้นะครับ คือก้อนหิน แต่ความหมายในเชิงเปรียบเทียบ ของคำว่าหินเนี่ย แบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หินจริงๆนี่คำว่าหินจริงๆแบบฝึกหัดนี้เป็นหินจริงๆนี่ความหมายในเชิงเปรียบเทียบนะครับคำต่อไปหมู แม่พาฉันไปกินหมูกระทะ ความหมายโดยตรง แบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หมูมากๆ หมูอันนี้เป็นความหมายที่เปรียบเทียบ หรือความหมายโดยนัยนะครับนักเรียนมาดูคำอธิบาย หินสำหรับความหมายโดยตรงก็คือหมายถึงก้อนหิน แต่ความหมายแฝงหรือความหมายโดยนัย หมายถึงเรื่องยาก เรื่องที่ยาก อาการหนักเหมือนยกหิน ยากมาก ไม่ง่ายนะครับ อาการหนักเหมือนยกหิน ว่านำหินมาเปรียบเทียบ ต่อไปคำว่าหมูสำหรับความหมายโดยตรงก็คือหมายถึงสัตว์ที่เรากินเนื้อมันทุกวัน แต่ความหมายแฝง ก็คือเรื่องที่ง่ายๆสบายๆเรื่องกระจอกกระจอกนะครับก็จะ เห็นได้ว่าคำเดียวกันแต่มีความหมายต่างกันเมื่อรูปประโยคและสถานการณ์แตกต่างกันเพื่อให้ชัดเจน ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คำความหมายโดยตรงความหมายโดยนัย คำว่าดำ หมายถึงสีดำ แต่ความหมายโดยนัยเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะครับเปรียบเป็นสีดำขาว ความหมายโดยตรงก็คือสีขาวนั่นเอง ความหมายโดยนัยเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่บริสุทธิ์ แกะดำแกะที่มีขนสีดำ คนที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น คือความหมายโดยนัยของคำว่าแกะดำนะครับเต่า ความหมายโดยตรงก็คือเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ความหมายโดยนัยของคำว่าเต่าเนี่ยคือคนที่ทำงานช้า อย่างเช่นนักเรียน บางคนเนี่ย ครู ครูก็อาจจะบอกว่าเนี่ยช้าเหมือนเต่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปความหมายโดยนัยหมายถึง ความหมายของคำ หรือข้อความในแง่มุมอื่นๆที่ไม่ใช่ความหมายหลัก หรือความหมายที่รู้กันโดยทั่วไป เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหมายแฝงนั่นเอง คำที่มีความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝง แล้วก็ เขาบอกความหมายไว้ด้วยนะครับในตัวอย่าง ความหมายโดยนัยอย่างเช่นคำว่าดาวอย่างเนี้ย ถ้าเป็นถ้าความหมายโดยตรงเนี่ยดาวก็คือที่อยู่บนท้องฟ้าระยิบระยับเวลากลางคืน แต่ความหมายโดยนัยเนี่ยคำว่าดาวก็คือบุคคลที่เด่นไปในทางใดทางหนึ่ง ก็เรียกว่าดาวดาวค้างฟ้าดาวมหาลัย อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปคำว่าเก้าอี้ก็หมายถึงตำแหน่งนะครับ ความหมายโดยนัยก็คือตำแหน่งนะครับ เพชร ความหมายโดยนัยของคำว่าเพชรก็คือบุคคลที่มีคุณค่าบุคคลที่มีค่า ดวงใจ สิ่งที่สำคัญที่สุด ภาษาดอกไม้ก็คือการพูดจาสุภาพนั่นเอง ไฟเขียว เห็นชอบอนุมัตินะครับนี่เป็นความหมายโดยนัยนะครับตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยนัย ต่อไปตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยนัย ต่อไปนะครับหนอนหนังสือ ก็คือคนที่ชอบอ่านหนังสือนั่นเอง เรียกว่าหนอนหนังสือ ชอบอ่านหนังสือ ห้องม สาม นี้ไม่ทราบว่ามีหนอนหนังสือบ้างหรือเปล่า แพะรับบาป ก็คือผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาและรับโทษแทนผู้ที่ทำผิดจริง เรือจ้างก็คือครูนะครับ ก็เปรียบเสมือน เรือจ้างเนี่ยมา นานแล้วนะครับครูเนี่ยแต่มาในมายุคยุคหลังๆเนี่ยบางคนก็บอกว่าครูไม่ใช่เรือจ้างแล้วครูนี่เป็นเรือรบ ที่มีแสนยานุภาพนะครับ คำต่อไปสวรรค์ คือความสบายความสะดวกความสุขไปนรก ความยากลำบากความทุกข์ความไม่ดี นะครับ นกพิราบ เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ คือถ้าเห็นรูปนกพิราบสีขาวเนี่ย ความหมายโดยนัยของนกพิราบเนี่ย ก็คือ ความที่มีสันติภาพนะครับ นกฮูก ความหมายของคนฉลาด คนที่มีปัญญานะครับนกฮูกดังเช่นเรื่อง เอ่อ นกฮูกกับ ช้าง ที่กำลังตั้งท้องนะครับ ครับต่อไปก็ให้จะให้นักเรียนลองเขียนใบงานดูนะครับความหมายโดยนัย คำความหมาย โดยนัยนะครับ จะมี ให้แล้วข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม นะครับจะมีคำอยู่ให้นักเรียนเลือก คำที่มีความหมายโดยนัยมาเขียนแล้วก็ แต่งประโยคนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ห้าข้อด้วยกัน นักเรียน ทำใน สมุดนะครับ แล้วต่อไปก็ให้นักเรียนลองฝึก คัดลายมือนะครับตัวบรรจงเต็มบรรทัด แบบตัว อาลักษณ์นะครับ หรือเรียกว่าตัว หัวบัวหรือหัวเหลี่ยมก็แล้วแต่นะครับใครจะเรียก แต่เรียกเป็นทางการตามหลักภาษาไทยก็จะเรียกว่าตัวอักษรแบบอาลักษณ์นะครับเว้นหนึ่งบรรทัดนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เท่านี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ พบกันครั้งต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน